เป็นปลากัดสีเดียวสีแดงทั้งตัว ก็จะมีอยู่ในกลุ่มพวกสีเดียวสีทองสีขาวอะไรพวกนี้แหละครับเขาเรียกกันว่า Super Red ลำตัวเขาจะสีแดงหมดเลยนะครับ สายพันธุ์นี้จะเป็น เอฟ สอง แล้วนะครับ ก็จะไม่มีเขม่า สวัสดีครับ พบผมในช่อง PN Betta Farm ครับ วันนี้เรามาชมปลากัดแต่ละสายพันธุ์นะครับ ว่ามีสิบกว่าชนิดนะครับ ว่าสายพันธุ์ไหนชื่ออะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายที่สตูตัวนี้นะครับ เราวันนี้เราจะถ่ายโหลถ่ายรูปสามใบนะครับ จะใช้ในการถ่ายนะครับ ว่าบอกแต่ละสายพันธุ์ของปลานะครับ จะเป็นปลาเพศผู้ทั้งหมดนะครับ เราจะถ่ายโหลห้าเหลี่ยมนะครับ มีกระจกเงารอบนะครับแล้วโหลตัวนี้ด้วยนะครับ กระจกหน้าใสหลังใสข้างเงานะครับ และใบนี้นะครับ หลังดำหน้าใสข้างเงานะครับ วันนี้เราจะถ่ายด้วยสตูตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นสตูที่ผมไว้ถ่ายรูปปลานะครับ
Wow.
โหลถ่ายรูปทั้งสามใบ ปลาแต่ละสายพันธุ์ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ เรามาดูสายพันธุ์ที่หนึ่งกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์เฮลบอยนะครับ เฮลบอยก็ลักษณะก็จะเป็นตัวสีแดงนะครับ ก็เป็นลักษณะปลาเคลือบนะครับ ก็ถ่ายในโหลห้าเหลี่ยมครับ หลังดำนะครับ ข้างเป็นกระจกเงานะครับ ก็สายพันธุ์นี้จะมีหลายลักษณะนะครับ ก็นี่เป็นอย่างตัวอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็เลยเอามาให้ชมนะครับ เฮลบอยก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ครับ ก็สวยงามนะครับ ก็จะตัวแดงๆ จะมีเกล็ดขาวๆ ด้านหลังของหางจะเป็นสะเก็ดดาวนะครับ เป็นแฉกๆ นี่สายพันธุ์เฮลบอยนะครับ ปลากัดหางสั้นนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเราไปดูสายพันธุ์ที่สองกันดีกว่าสายพันธุ์ที่สองนะครับ ถ่ายด้วยโหลห้าเหลี่ยมเงารอบนะครับ จะเป็นกระจกเงารอบด้านเลยนะครับ กระจกห้าเหลี่ยม สายพันธุ์นี้จะเป็น marble ครับ marble นี่จะเป็น marble ลายหินอ่อนนะครับ ตอนนี้กำลังนิยมกันนะครับ marble ลายหินอ่อน ก็ลำตัวเขาก็จะเป็นปลาจากคอก marble นะครับ เพื่อนก็จะเห็นนะครับ ลำตัวเขาจะมีเป็นด่างๆคล้ายด่างวัวนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะครับ เรียกกันว่า marble หินอ่อนนะครับ ก็สายนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมกันนะครับ ตอนนี้ ก็สวยไม่ใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆ สวยอีกหนึ่งแบบเลยนะครับ แบบนี้ นี่เป็นสายพันธุ์ที่สองนะครับ ถ่ายโดยโหลห้าเหลี่ยมเงารอบนะครับ โหลห้าเหลี่ยมเงารอบ เพื่อนๆว่าถ่ายโหลไหนสวยก็คอมเมนต์กันได้นะครับ นี่ครับ marble ลายหินอ่อนเราไปดูสายพันธุ์ที่ที่สามกันนะครับ สายพันธุ์ที่สาม สายพันธุ์นี้เลย สายพันธุ์นี้ก็จะถ่ายใน โหล เจ็ดสองหกนะครับเป็นหน้าใสหลังใสนะครับก็จะมีกระจกเงาข้างนะโหลไซส์นี้ ก็ปลาก็จะมาพองด้านข้างได้นะครับ ก็เป็นโหลถ่ายรูปที่นิยมใช้กันนะครับ สายพันธุ์นี้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน สายพันธุ์นี้เขาเรียกว่ามุกทองนะครับจะเป็นลำตัวสีดำนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับ เป็นปลาสีดำนะครับพื้นตัวเขาจะสีดำนะก็จะมี เป็นสะเก็ด สีขาวๆนะครับตามพื้นผิวตัวเขานะครับก็จะระยับเพื่อนๆสังเกตเห็น จะเหมือนสะเก็ดดาวนะครับก็จะสวยงามมากครับปลาสายพันธุ์นี้ดุดันนะครับสวยงามเลย นี่ก็เป็นสายพันธุ์ที่สามนะครับ เรียกกันว่ามุกทองนะ สวยงามครับสายพันธุ์นี้สายพันธุ์นี้ก็นิยมเลี้ยงกันมากเลยนะครับ เป็นปลาที่นิยมเลี้ยงกันจริงๆนะครับสายพันธุ์นี้เป็น พิเศษเฉพาะตัวเขาเลยนะครับ จะไม่เหมือนใครนะครับพื้นตัวดำจะมีเกล็ดเงินเงินเงาเงานะครับ ใส่โหลขึ้นโชว์นั่งดูเพลินๆเลยนะครับสายพันธุ์นี้ ลองไปดูสายพันธุ์ต่อไปกันเลย สายพันธุ์ต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวกันนะครับถ่ายในโหลห้าเหลี่ยมหลังดำ ก็ข้างก็จะเป็นกระจกเงานะ ข้างนี้ก็กระจกเงานะครับ ข้างหลังจะเป็นกระจกดำนะครับเป็นสีชานะ เรามาดูสายพันธุ์ปลากันปลาอะไรเนาะ เป็นสิบปลากัดสีทองนะครับ เห็นไหมครับปลากัดสีทอง ก็ถ่ายในโหลห้าเหลี่ยมหลังดำก็โอเคนะครับ จัดแสงอะไรได้ก็ก็สวยนะครับ ปลากัดสีทองก็นิยมเลี้ยงกันมากนะครับ ลำตัวเขาจะสีทองทั้งตัวนะครับถ้าเป็นไฟแบบ ถ้าผมเปิดแฟลชเนี่ยมันก็จะ แวบแวบแวบนะครับเป็นสีทองเกล็ดเขาจะนั่นเป็นสีทองแต่นี่อาจจะเป็นมุมหักเหของกล้องนะลองมุมไกลๆนะครับ เห็นไหมครับทรงก็สวยนะครับ
Wow.
เห็นนะเพื่อนๆจะเห็นนะครับมองมาแวบแวบไปครับ นี่ครับเขาเรียกว่าปลากัดสีทองนะ นี่ก็มาสายพันธุ์ที่เท่าไหร่นะสายพันธุ์ที่สี่ พันธุ์ที่สี่แล้วเราไปดูสายพันธุ์ต่อไปกันเลย มาถึงสายพันธุ์นี้ ถ่ายด้วยโหลห้าเหลี่ยม เงารอบจะเป็นกระจกเงารอบด้านเลยนะนี่ครับ กระจกเงารอบด้านเลยนะครับ เห็นไหมครับ โหลแบบนี้โหลถ่ายอันนี้นิยมใช้กันมากเลยจะถ่ายปลารู้สึกจะมีมิติขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆจะผมจะให้ดูมุมไกลๆก่อน
Wow.
เห็นไหมล่ะครับ เขาจะสามารถพองได้รอบด้านเลยเห็นไหมครับ จะเป็นกระจกเงากระจกสะท้อนทั้งรอบด้านเลย เห็นไหมครับ มุมนี้ก็จะเห็นแบบนี้นะครับสวยงามครับ อันหนึ่งสายพันธุ์นี้ก็จะมาจากคอก multicolor นะครับ หรือก็หรืออีกอย่างก็คือปลากัดสายโค้ยของเรานี่เอง ก็จะมีหลากหลายสีนะครับปลากัดสายพันธุ์นี้ สีสันเขาจะเยอะมากนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ หยิบตัวนี้ได้ก็เอาตัวนี้มาก่อนเลยเดี๋ยววันหน้าให้ดูตัวหลังนะ มาจากสายพันธุ์โค้ย นีโม่อะไรพวกนี้นะครับจะเป็นสายพันธุ์ของ multicolor ทั้งหมด ไหมครับ สวยไหมถ่ายในโหลนี้แล้วรู้สึกว่าสวยมากเลย สายพันธุ์ multicolor ดูสายพันธุ์ต่อไปกันเลย สายพันธุ์นี้คืออะไรเอ่ย ถ่ายด้วยกระจกเจ็ดสองหกนะครับ เจ็ดสองหก สายพันธุ์นี้ก็จะมา จาก สายพันธุ์ Black Light นะครับ เป็น Black Light ลำตัวจะเป็นสีฟ้าเขียวๆลำตัวจะเป็นสีฟ้าเขียวๆนะครับ ก็จะเป็นมาจากปลากัดสีเดียวนะครับ ผมก็เอามาไฟกันนะครับก็จะเป็น Black Light เรียกเรียกชื่อเขาว่า Black Light นะครับ เวลาเขาโดนแสงนะครับ เขาจะ เป็นลักษณะสะท้อนแสงสีเขียวสะท้อนแสงเลยนะครับ เขาไม่พองแสดงว่าตื่นน้ำนะครับก็เลยไม่พอง สายพันธุ์นี้ผมก็นิยมเลี้ยงนะครับนิยมเลี้ยงกันเหมือนกัน แต่ก็ยังยังน้อยอยู่นะครับจะไม่ค่อยยังไม่ค่อยมี ลงให้ชมกันเท่าไหร่นะครับสายพันธุ์นี้ Black Light นะครับไม่พองเลยครับแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาดูกันดีกว่าเนาะ วันนี้เขาไม่พองสงสัยจะตื่นน้ำนะครับ หรือรอแป๊บนึงให้เขาพอง น่าจะตื่นน้ำนะครับเขาเลยไม่พองเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาดูเขาใหม่ มาจับดูสายพันธุ์นี้กันเลยถ่ายด้วยกระจกห้าเหลี่ยมหลังดำ ดูมุมไกลๆกันนะครับมุมไกลๆนี่รู้สึกว่าสวย ห้าเหลี่ยมหลังดำนี่ก็ถ่ายปลาได้ดีมากเลย ก็คือเจ้าสายพันธุ์มาเบิลสายขอบนะครับ เห็นไหมครับ
Wow.
สวยไหมล่ะครับ Marble สายขอบตัวนี้ก็ขอบเขาจะสวยเลยนะครับ จะตำหนิไม่มีเลย ก็เป็นสายพันธุ์เดียวกับ marble หินอ่อนนะครับคอกเดียวกันก็จะมีแบบนี้ลักษณะนี้คือจัดได้ว่าสวยแต่ ปลาสายพันธุ์นี้จะจะเพาะพันธุ์ค่อนข้างให้สวยยากนะครับเพราะว่า เพาะหนึ่งจะมีสวยไม่กี่ตัวนะครับ ก็เลยจะเป็นปลาที่ค่อนข้างจะ เพาะพันธุ์ให้สวยยากหน่อยนะ เห็นไหมครับมุมไกลๆสวยมากเลย ดูสายพันธุ์ต่อไปเลย สายพันธุ์นี้แอนแอนถ่ายด้วยกระจก ห้าเหลี่ยมเงารอบ เป็นไงล่ะ สวยใช่ไหมล่ะครับ
Wow.
สวยใช่ไหม เจ้าตัวคือ Super Red เดี๋ยวซูมกล้องก่อนนะซูมกล้องก่อน Super Red จะเป็นปลากัดสีเดียวนะครับ เป็นปลากัดสีเดียวสีแดงทั้งตัว ก็จะมีอยู่ในกลุ่มพวกสีเดียวสีทองสีขาวอะไรพวกนี้แหละครับเขาเรียกกันว่า Super Red ลำตัวเขาจะสีแดงหมดเลยนะครับ สายพันธุ์นี้จะเป็น เอฟ สอง แล้วนะครับ ก็จะไม่มีเขม่าสีดำติดเลยนะ นิยมเลี้ยงกันมากนะครับ ปลาสายพันธุ์นี้ Super Red เรียกกันชื่อว่าปลากัดสีแดงนั่นแหละครับ ชื่อเขาดูเท่มากเลย Super Red เห็นไหมล่ะครับ สวยใช่ไหมมุมไกลๆนี่ดูสวยมากเลยนะครับ สวยงาม ต่อไปกันเลยต่อไปกันเลยต่อไปกันเลยนี่คืออะไร ถ่ายด้วยกระจกเจ็ดเอ้ยโหลถ่ายรูปเจ็ดสองหกนะครับข้างเงา ก็คือเจ้าตัวปลากัด White Platinum นะครับปลากัดสีขาวนะครับเรียกชื่อกันว่าปลากัดสีขาว ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมล่ะครับ ตัวเขาจะสีขาวบริสุทธิ์ ผุดผ่องเลยนะครับสวยงามนะครับ เลี้ยงแล้ว
Wow.
รู้สึก ได้ถึงความบริสุทธิ์ของเขานะครับ เห็นไหมครับปลากัดสายพันธุ์นี้มีเสน่ห์มากเลยนะครับ เป็นปลากัดสีขาว ที่ขาวยันครีบว่ายเลยเห็นไหมครับ สวยมากเลย นะครับ สีอื่นไม่มีครับนอกจากสีขาวนะครับ มุมสวยมุมไกลๆหน่อยว้าวเป็นไงล่ะครับ ตั้งที่บ้านในโหลสวยๆนะครับโอ้โหจะเป็นมิติมากเลยนะครับ สวยงามมากเลย ต้องให้เครดิตเขาครับตัวนี้สวยมาก ดูสายพันธุ์ต่อไปกันเลย สายพันธุ์ต่อไปก็มาถ่ายในโหลห้าเหลี่ยมหลังดำนะครับ ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหางยาว เจ้าฮาร์ฟมูนนะครับว้าวดำดุ ปลาก็ดำโหลก็ดำนะครับ หามุมแสงหน่อย สายพันธุ์นี้ก็จะมาเป็นสายพันธุ์ Half Moon นะครับจะเป็น เชื้อสายเขาคือปลากัดจีนนะครับ เห็นไหมครับหางเขาจะเป็น แผ่แบบนี้เลยนะครับหางใหญ่มากครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับสวยมากนะครับ สายพันธุ์นี้ต้องเลี้ยงในโหลใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าหางเขาค่อนข้างจะใหญ่มากนะครับลำตัวตัวเขาก็ใหญ่นะครับเป็นปลาสายพันธุ์ที่ นิยมเลี้ยงกันมากเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นในความสวยงามของเขานะครับเห็นไหม นี่ก็เป็น Half Moon สีเดียวนะครับสีออก น้ำเงินเทาๆนะครับ ว้าวมาอยู่ในโหลดำก็รู้สึกว่าสวยมากเลยเห็นไหมครับมุมไกลๆหางเขาใหญ่มากเลยครับเวลาเขาแผ่เห็นไหมครับเห็นไหม สวยใช่ไหมล่ะ นี่เขาเรียกว่า ปลากัด Half Moon นะครับ เพื่อนๆ ดูสายพันธุ์ต่อไปกันเลย สายพันธุ์นี้ภายในโหลห้าเหลี่ยมเงารอบ ว้าวมุมไกลๆครับดูมุมไกลๆก่อน เป็นมิติเลยนะครับ ปลาสายพันธุ์นี้เขาเรียกว่า Red Dragon นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือมังกรแดงนะครับ
Wow.
คือเขาจะมีลักษณะเด่นเลยนะครับว่าเกล็ดลำตัวเขาสีขาวเพื่อนจะเห็นนะครับ ครีบหางครีบบนครีบล่าง ตะเกียบเขาจะสีแดงนะครับ เป็นคล้ายๆเลยตั้งชื่อเขาว่ามังกรแดงนะครับ เป็นปลาที่ นิยมเลี้ยงกันมากเพื่อนๆน้องๆก็รู้จักนะครับเจ้าสายพันธุ์นี้ โดดเด่นมากลักษณะเฉพาะ สายพันธุ์เขาเลยนะครับ ตัวขาวหางแดงไม่ใช่ใครหรอกครับ Red Dragon นี่แหละครับ สวยงามใช่ไหมล่ะครับสายพันธุ์นี้ ว้าวโหลถ่ายรูปก็สวย มาดูสายพันธุ์นี้กันต่อเลย สายพันธุ์นี้ถ่ายในโหลเจ็ดสองหกนะครับข้างเงา ก็จะเป็น ปลากัด copper นะครับ copper ก็จะเป็นลักษณะ สายเคลือบ เกล็ดจะเงาเงาเป็นสีเงินนะครับเขาเลยเรียกเขากันว่า copper เห็นไหมครับ สายพันธุ์นี้ก็เป็นลักษณะเฉพาะตัวของเขานะครับเห็นไหมครับโอ้เห็นไหมครับ ระยิบระยับเงาเงาเงินเงินครับเขาเรียกว่า copper นะ สายพันธุ์นี้ก็น้องๆเพื่อนๆก็ต้องรู้จักนะครับเป็นปลาที่นิยมเลี้ยงกันเช่นกัน ความโดดเด่นของเขาเลยครับก็คือ ลำตัวเขาจะเป็นสีเงินเงินนะครับทั้งตัวเลยนะครับ ก็สวยงามนะครับสายพันธุ์นี้ สวยงามเลยครับสายพันธุ์ copper ดูสายพันธุ์ต่อไปกันเลย มาถึงสายพันธุ์นี้ ว้าวโหลดำตัวดำอีกแล้ว ก็จะเป็นปลากัด ถ่ายในโหลห้าเหลี่ยมหลังดำนะครับ ตัวนี้ มาจากสายพันธุ์ สายพันธุ์อะไรนะ
Super Black
Super Black นะครับ เป็นปลากัดอยู่ในกลุ่มพวกสีเดียวนะครับ ก็ความเฉพาะตัวของชื่อเขาก็คือ black ก็คือสีดำ เขาจะเป็นมีลักษณะสีดำทั้งตัวนะครับปลากัดสายพันธุ์นี้ เห็นไหมครับสีดำทั้งตัวเลยไม่มีสีอื่นปนเลยนะครับ ก็นิยม เลี้ยงครับน้องๆเพื่อนๆก็นิยมเลี้ยงกันนะครับ เป็น Super Black อยู่ในกลุ่มพวก Super Red สีแดงสีเหลืองอะไรพวกนี้นะครับ กลุ่มเดียวกันนะครับ ปลากัดสีเดียว นะครับ ก็สวย อีกแบบหนึ่งนะครับ
Wow.
ใครชอบเข้มๆหล่อๆแบบนี้ก็ หาไปเลี้ยงกันได้เลยนะครับสวยงามมากเลยครับสายพันธุ์นี้ ว้าว ดูสายพันธุ์ต่อไปกันเลย ว้าวมาแล้วสายพันธุ์นี้ถ่ายในโหลห้าเหลี่ยม เงารอบ ดูมุมไกลๆกันก่อนเพื่อนๆคงรู้แหละถ้าดูมุมไกลๆแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นใครไปไม่ได้นอกจากมังกรเหลืองหรือเรียกอีกชื่อว่าอะไรนะ Red Red Yellow
Yellow Dragon
ไม่ใช่ Yellow Dragon นะครับสายพันธุ์นี้ เป็นเห็นไหมครับโดดเด่นมาก เป็นลักษณะเฉพาะ สายพันธุ์เขาเลยลำตัวสีขาวหางแดงครีบแดงตะเกียบเอ้ยไม่ใช่พูดผิด หางแดงเอ้ยหางเหลืองครีบเหลืองตะเกียบเหลืองนะครับ มังกรเหลืองนั่นเอง
Wow.
ชื่ออะไรนะ
Yellow Dragon
Yellow Dragon นะครับ จำยากเหลือเกิน แต่สวยงามใช่ไหมล่ะครับ ว้าวว้าวว้าวเลยนะครับปลาสายพันธุ์นี้ อยู่ในกลุ่มพวก มังกรแดงกับมังกรเหลืองคือ Red Dragon ครับผม เชื้อสายเดียวกันนะครับลักษณะโดดเด่นของเขาเลย ก็คือตัวขาว ทุกอย่างเหลืองหมดนอกจากตัวลำตัวเขาสีขาวนะครับ สวยงามเลยครับสายพันธุ์นี้ สายพันธุ์ต่อไปเลย ว้าว ถ่ายในโหล ถ่ายรูป เจ็ดสองหกนะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆว่าปลาอะไรเอ่ยปลากัดนั่นเอง นี่จะเป็นซามูไรนะครับนี่เป็นรุ่นคุณปู่แล้วนะครับซามูไรตัวนี้ ก็ลูกๆก็ยังไม่โตนะครับก็เอาตัวนี้มาให้ดูก่อน ซามูไรก็จะเป็นปลากัดอยู่ในพวกเกล็ดเคลือบนะครับกลุ่มพวก Red Dragon นะครับพวกนี้ ลักษณะโดดเด่นนะครับของเขาจะเป็นเกล็ดเงินๆนะครับ ครีบว่ายครีบหางครีบตะเกียบเขาจะเป็นสีดำนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นคุณปู่นะครับ งอมหน่อยนะครับ เด็กๆยังไม่โตนะครับ ครับ ลักษณะโดดเด่นของเขานะครับ เห็นไหมล่ะครับสวยงามเหมือนกันนะครับ
Wow.
ชื่อเต็มๆก็คือซามูไร เห็นไหม พอละคุณปู่เหนื่อยแล้วครับดูสายพันธุ์ต่อไปกันเลย สายพันธุ์นี้ตัวสุดท้ายแล้วว้าวอะไรเอ่ยภายใน โหลห้าเหลี่ยมหลังดำ จะเป็นหม้อมาเลนะครับหม้อมาเลปลากัดดั้งเดิมของไทยเรานี่เอง สายพันธุ์หม้อมาเลสายยอดนักสู้สายพันธุ์นี้เป็นไงเป็นไงหม้อมาเลก็จะเป็นปลากัดหม้อผสมมาปลากัดมาเลนะครับ ก็จะ เป็นปลากัดยอดนักสู้นะครับสายพันธุ์นี้ เห็นไหมครับคล้ายปลากัดหม้อบ้านเราเลยเห็นไหม เห็นไหมล่ะครับสายพันธุ์สุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ เราจะมาดูสายพันธุ์อื่นๆกันต่อนะครับ วันนี้ก็คงจะจบที่หม้อมาเลตัวนี้นะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆครับแล้วทั้งหมดนี้ก็เป็นปลากัดแต่ละสายพันธุ์ที่ฟาร์มผมนะครับก็วันนี้เราก็พามาดู ลักษณะของแต่ละสายพันธุ์นะครับสีอะไรแบบนี้เรียกว่าอะไรสายพันธุ์นี้เรียกว่าอะไรนะครับลักษณะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ถ่ายใน โหลทั้งสามแบบโหลไทยรุ่นทั้งสามแบบนะครับก็ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ หากเพื่อนๆสนใจอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับไว้เดี๋ยวผมจะก็จะทำให้คลิปให้เพื่อนๆชมนะครับครับวันนี้ก็ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อๆไปให้เพื่อนๆชมกันนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้ครั้งหน้าเรามาชมปลากัดสายพันธุ์อื่นกันใหม่นะครับสวัสดีครับทุกคน